สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางวันที่ 60 นะ นี่เราเริ่มอัดคลิปตอนนี้ก็ 4:50 แล้ว ซึ่งทำให้รู้ว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะ เพราะว่านั่งรถไฟเนี่ย ตามที่มันอยู่ในเว็บมันคือ 3 ชั่วโมง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็ 3 ชั่วโมงแหละแต่แบบโคตรเหนื่อย เพราะว่าครั้งนี้เราเลือกนั่งติดหน้าต่างเนี่ยปกติจะเลือกนั่งติดทางเดิน เพราะว่ากะว่าจะดูวิว ทีนี้เวลาเลือกนั่งติดหน้าต่างที่มันก็เบียดข้างๆก็เป็นผู้หญิงอีกแล้วก็แบบนั่งอย่างนี้ตลอดเวลา แถมปวดฉี่อีกนะ ก็เลยแบบกว่าจะถึงก็เหนื่อยแล้ว เข้าโรงแรมโชคดีว่าเขาอัปเกรดห้องให้เรา เพราะว่าเรามีนี่บัตรทอง เขาก็เปลี่ยนห้องให้ดูข้างหลังใหญ่โตมโหฬารนะ เห็นห้องก็เลยไม่อยากออกไปไหนเลย ที่สำคัญครั้งนี้เราพักโรงแรม ปกติจะพักโรงแรมแบบ budget เนี่ยหรือไม่ก็เป็นโฮสเทลเน็ตมันจะอืดมาก อันนี้เป็น High Speed Internet นะ แต่ก็ไม่วายนี่ยังอัพคลิปของเมื่อวานไม่เสร็จเลยนะ อาจจะเพราะมันยาวเกินไป คลิปวันนี้คงสั้นเพราะไม่ได้ไปไหน ในห้องก็มีที่น่าสนใจก็มีทีวีมันน่าสนใจตรงไหนทีวี มันเป็นทีวีแบบ Entertainment แบบเลือกแล้วเสียเงินอะแล้วก็มีหนังแบบ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟ มันไม่ใช่แบบเป็นซองแล้วเติมน้ำร้อน มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร Nespresso หรือว่าไงที่มันต้องใส่เป็นถ้วยลงไปปิดฝาแล้วก็มันก็จะผสมเองอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองเล่นดู น่าจะน่าดู เพราะว่าเรามีขนมแล้วเป็น shortbread ซื้อมาจากที่เอดินบะระ เดี๋ยวถ้าชงจะถ่ายให้ดูนะ ก็เดี๋ยวกะว่าจะออกไปหาอะไรกินนิดหน่อย คงไม่เยอะ เพราะว่าลืมเล่า เมื่อวานนี้กินเยอะเกินไป ดู ด้วยความที่ว่า รอแบบ อาหารไม่ใช่สิรอจดหมายเงี้ยเราก็เลยแบบไปหาอะไรกินเพิ่ม กินไปกินมามีทั้งสับร้าน Subway นะเมื่อวานนี้ไปกินต่ออีกนะ ก็เลยแบบเมื่อคืนไปคืนแรกแต่มาอยู่ที่เนี่ยที่ลุกขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วแบบ จะอ้วกอ่ะ คือแบบรู้สึกเลยว่าจะอ้วกแบบตาลายเลยแบบ จะอ้วกคือไม่คือกินเยอะเกินไปอ่ะมันต้องอ้วกออกอ่ะแต่ก็ไม่ได้อ้วกนะนั่งสักพักแบบ หายใจลึกๆนั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็นอนหลับตื่นมาก็โอเคขึ้นแต่แบบท้องยังอืดอยู่เลยก็เลย ไม่กินอะไรเยอะแต่เมื่อเช้ากินแม็กไปแล้วเดี๋ยวจะออกไปดูซื้อผลไม้มาหน่อยเผื่อว่ามันจะได้แบบ ระบายออกได้บ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ารอบๆเมืองเป็นยังไงพาดูวิวก่อนตอนนี้มันมืดแล้วอะแต่วิว สวยประหลาดสีแดงๆนั่นคือสะพาน ทางขวาก็จะเป็นยอดโบสถ์อะไรเงี้ย นี่เราบอกยังว่าเรามาเมืองอะไรเนี่ยมาเมือง Inverness นะ Inverness เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้ ความจริงตอนเวลาคนสกอตอ่านก็จะอ่าน Inverness Inverness เมืองนี้สำคัญอย่างไรเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดของ UK หมายถึงที่เป็นสถานะ city นะคือเหนือจากนี้มันก็ยังมีอีกแต่มันก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นแบบเมืองเล็กๆอะไรเงี้ยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตามเขามีการสำรวจโพลเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสูงอันสูงสุดของสกอตแลนด์ซึ่งแต่เดินมาทุกคนก็ดู happy นะมียิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครแบบหน้าบูดบึ้งอะไรเงี้ยเมืองนี้มีสำคัญอีกอย่างก็คือ Inverness เนี่ยคำว่า Inver เนี่ยมันแปลเป็นภาษาสกอตแปลภาษาอังกฤษว่าปะแปลว่าปากนะก็แปลว่าปากแม่น้ำเนส เนสมีอะไรใครคิดเนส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 ซีนั่นเอง ที่เป็นโด่งดังที่เป็นแบบ ขึ้นมาจากน้ำเงี้ย ที่แบบเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานที่อยู่แม่น้ำเนี่ย แม่น้ำก็อยู่ตรงหลังภูเขาเนี่ย เป็นแม่น้ำใหญ่ พรุ่งนี้เราจะไปดูว่าเราจะเจอเนสซีหรือไม่พรุ่งนี้เป็นการตามล่าเนสซี แต่คงไม่ล่องเรือแล้วจากประสบการณ์ส่วนตัวว่าอากาศช่วงเวลานี้ไม่เหมาะการล่องเรืออย่างยิ่งลมก็แรงหนาวก็หนาวคงจะแบบอยู่ข้างๆแล้วถ่ายรูปเอา พรุ่งนี้ก็จะมีไปปราสาทด้วยเดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่มก่อนแต่ไม่เป็นไรเน็ตเร็วแล้วสวัสดีทุกคน ข้างนอกตอนนี้1 องศา วันเสาร์ด้วยวันอาทิตย์วันอาทิตย์ด้วย คนเมาเต็มหมดคงได้ยินเสียง เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์เราก็เลยต้องออกมาหาอะไรกินก่อนที่มันจะมืดความจริงมันก็มืดแล้ว5 โมงก่อน5 โมง มาดูว่ามีอะไรให้กินบ้าง ส่วนมากร้านมันจะปิดเร็ววันอาทิตย์ เดินเห็นไหมรอบๆปิดหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าวันอาทิตย์ก็ถือเป็นวันหยุดแล้วก็ถ้าใครทำงานเงี้ยก็จะได้ เงินเพิ่มเขาก็เลยไม่ค่อยจ้างใครทำงานวันอาทิตย์มันแพง ไป4 ทุ่ม เข้าไปก่อน เนื่องจากซื้อที่เนี่ยมันเสียค่าถุงเราก็ต้องซื้อที่คิดว่าเราแบกกลับไปได้ ใช่ไหมมันจะใกล้โรงแรมเดินมาไม่ถึงนาทีก็ได้ อย่างที่บอกวันนี้จะกินน้อยๆก็กะว่าจะมาเอาผลไม้ เพราะที่ห้องเรามีขนมที่เคยซื้อไปแล้ว ก็อยู่หน้าผลไม้แล้ว เอาอะไรดีเอ่ย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เอาอารมณ์รวมแล้วกัน น้ำในห้องมันมีให้ฟรีแล้วหรือไม่ฟรีก็ไม่รู้แต่มันมีวางไว้ให้ ก็เอาไปสักขวดแล้วกัน ได้มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราน่าจะใส่ถุงมือมา เพราะมันเย็นมากคาดว่าวันนี้คงจะจบเพียงแค่นี้ นะแล้วพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไอ้ ดูเนสซีแล้วค่อยว่ากันอีกทีต้องไปหาข้อมูลก่อนเพราะมันอยู่ไกลจากเนี้ยต้องขึ้นรถเมล์ไปหรือบางทีอาจจะซื้อทัวร์ก็ได้ขี้เกียจ นะ เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย